สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาขอโชคขอลาภนะคะ จากเจ้าที่เทวาอารักษ์นะคะ งวดก่อนนี่ก็ตามตูดเราเนาะ เก้าแปด นะคะ โอ้ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ มีใครติดไว้ไหมเนาะนะคะ ห่วย แล้วถูกงวดก่อนจะตามตูดไหมคะ หนึ่งศูนย์เจ็ด นี่ <laughs> คือเป็นตาย่านแท้ค่ะ เป็นตาย่านตามตูดแท้ค่ะ อ้าว เก้าแปด เอฟ ซี บอก โอ้ย ว่าสันตามตูด ว่าสัน อ่า มาดูงวดนี้นะคะ จะให้อะไรนะคะ แฟนให้จับให้เหมือนเดิมนะคะ จับให้เหมือนเดิมเนาะ เออ เขาจับแบบ เลขตามตูดนะคะ น่าเสียดายนะคะ ทุกคนนะ น่าจะแบบตรงปกนะคะ โอ้โห ไม่งั้นทุกคนได้เฮเลยนะคะ เก้าแปด เนาะ มาออกงวด งวดก่อนนะคะ เอาท่านที่ผ่านไปผ่านมานะคะ มารับเอาความหมานความเฮงความปังนะคะ มาดูกันจะมีตัวไหนนะคะ งวดก่อนก็เข้าไปที่เจ็ดนะคะ เป็นตัวเด่นนะคะ งวดนี้จะมีตัวไหนมาเนาะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ เทวาอารักษ์ โอ้ย ให้ก็บ่ให้ตรงปกเนาะ ให้ก็ไม่ให้ตรงงวดนะคะ อ่ะ สู้กันต่อไปนะคะ ไทคิชินะคะ วันศุกร์นะคะ ขอให้สุขสมชื่อนะคะ สุขสมชื่อนะคะ ท่านที่ผ่านไปผ่านมานะคะ มารับเอาความหมานความเฮงความปังนะคะ ช่องของเรานะคะ มีทุกแนวทางนะคะ สากกระเบือยันเรือรบ <laughs> ขอโชคขอลาภจากเทวาอารักษ์นะคะ เทวดาก็มีนะคะ สูตรก็มีนะคะ เสิร์ชก็มี <laughs> เบอร์จักสูตร เบอร์จักเสิร์ช เอาทุกทางนะคะ เอาขอให้โชคดีกันนะคะ ทุกคน เป็นแนวทางค่ะ เป็นแนวทางถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ แนวทางทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะทุกคน ไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะมาตัวไหนจะออกตัวไหนนะคะ เป็นการคาดเดานะคะ คาดเดาแบบมีหลักมีการนะคะ มีทรงมีสูตรผุนได้เขา โอ้ย เขาก็เอิ่นให้มันอันนี้ไปจังสันละค่ะ สูตรว่าสันเนาะ เออ เขาก็เรียกให้มันดูดีหน่อยนะคะ ภาษาบ้านเฮาก็เอิ่นเดานั่นแหละค่ะ <laughs> ถ้าแบบภาษาบ้านๆเลยก็เดานะคะ อ๋อ ก็ให้เอิ่นเนาะ มีทรงมีสูตรนะคะ มันฟังดูแล้วมันก็ดูแบบเออดีเนาะ เอาก็สิเดาตัวไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ ก็ทำตามสูตรกันไปนะคะ ถ้าเข้าก็ได้เฮแล้วค่ะ ไม่เข้าก็สู้ใหม่นะคะ เว้ย ยามไรพวกนู้นสิแตกสามตัวตรงเนาะ ถึงยากแท้สามตัวตรง ใครเนาะจะปัง ชลสี่ชลสี่ติ เอาให้โชคให้หมาให้เฮงให้ปังไปด้วยกันนะคะ ช่วงนี้เจ้าที่นะคะ ตัวเด่นก็ไม่เคยรู้ เอาเก้ามาแล้วทุกคน เก้าอีหยังเก้าอีกแล้วบ่คะหวยเก้าไม่พักไม่ผ่อนเลยบ่ หวยเก้าอีหยังเนาะมีสี่น้ำเขาบ่เนาะ จะมีไหมหลักลงหลักร้อยนั่น หวยเจ้าที่เจ้าทางก็ให้หลักร้อยได้ไหมล่ะ เอ้างวดก่อนหลักร้อยเข้าเจ็ดเด้ เอ้าเจ้าที่ก็รู้จักหลักร้อยอยู่ดีค่ะ งวดก่อนนี่ เอาเจ้าที่ให้เจ็ดอยู่ดีค่ะ เจ็ดศูนย์หนึ่งเนาะหลักร้อยนะคะ จะมีตัวไหนนะคะ วันนี้จะมีทรงมีสีกับเขาบ้างไหมนะคะ สี่สีมาอยู่บ่เนาะ จะเป็นตัวไหนมานะคะ เหมือนเจ้าที่อยากแตกให้เราอยู่ด้วยค่ะ โอ้ยแต่ว่าไปฮานอยฉ่ำเลยนะคะ ทุกคนแตกฮานอยสองนอยสามนอยเลยเนาะ เอฟ ซี ที่ตามก็ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันอีกนะคะ ทุกคน โอ้ยฉ่ำๆกันเลยเนาะ ง่วงนอน แอดก็ นี่นะคะ โอ้มือคือขาวถือว่า นอนตื่นใหม่มือขาวขาว อ้าย เลขมักพอดีตัวนี้เก้าหนึ่งทุกคนเก้าหนึ่งหกหนึ่งนะคะมาแล้วนะคะ จะเบิ้ลไหมนะคะ จะเบิ้ลจะหามไหมนะคะเป็นตะเบิ้ลดอกแอดว่าที่แรกนึกว่าจะเบิ้ลนะคะ เก้าหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งหกหนึ่งนะคะโอ้จะไม่ทิ้งเก้าอะค่ะ เก้าหนึ่งหกหนึ่งถ้าไปเบิ้ลก็เป็นเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งนะคะโอ้เก้าหนึ่งคือสวยเถอะค่ะ งวดก่อนให้หนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะหนึ่งเจ็ดศูนย์ จะตามตูดไหมเนาะอย่าตามตูดเลยขอตรงปกหน่อยค่ะ เก้าหนึ่งหกหนึ่งจัดไปค่ะทุกคนคืองามเถอะเฮ้ย แต่แอดชอบแปลเป็นแปลด้วยนะคะเก้าหนึ่งหกหนึ่งเนาะเก้าศูนย์หกศูนย์นะคะเอา เป็นกิ๊กกับสู่กันได้หกหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ หกศูนย์เก้าศูนย์นี่ต้องไปด้วยกันค่ะสี่ตัวนี้นะคะ เวลาซื้อสี่ตัวต้องไปด้วยกัน ไม่ได้นะคะ โอ้ยแอดกับหาวนอนจนน้ำตาไหลปวดหัวค่ะปวดหัวไมเกรนมากเลยนะคะ อาบน้ำตื่นขึ้นมาอาบน้ำมันกินยาไปเผลอหลับนะคะทุกคน ตื่นขึ้นมาอาบน้ำจุดธูปให้ เอฟ ซี นะคะ ไปนอนตัวแล้วบาทเนี่ย เอ้าเก้าหนึ่งนะคะทุกคนโอ้โหคืองามเลยค่ะเก้าหนึ่งนี่สวยเท่ได้นี่เอสเราชอบอยู่นะคะชอบหนึ่งชอบทุกตัวค่ะ <laughs> เก้าหนึ่งตัวงวดก่อนนี่ออกเลยนะคะเก้าแปดป่ะเอ้าไม่แน่ดิโอ้ยออกตัวได้ก็ออกโลดแอดไลฟ์สดไหมไหววันนี้ว่าจะไลฟ์สดอยู่ดิค่ะแต่ว่าไปนอนนู่นบ่ายๆนู่นแล้วค่ะเจอกันบ่ายสามนะคะบ่ายสามโมงนะคะเจอกันนะคะกับไลฟ์สดนะคะไลฟ์แน่นอนนะคะวันนี้ไลฟ์สดแน่นอนเพราะวันศุกร์นะคะสัพเพเหระคุยกันนะคะเสาร์อาทิตย์ก็ว่าอยากจะไลฟ์อยู่เด้ไลฟ์สดนะคะโซหวยกันก็ เอฟ ซี นะคะหวยสัญจรนะคะดังเหลือเกินนะคะเก้าก็ดังที่แรกสี่เหมือนสี่ดังเนาะเอาไปเอามาเก้ามาดังแทนอีกแล้ว <laughs> โอ้ยดังอยู่สองสามตัวอ้าวเก้าหนึ่งหกหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งหกหนึ่งเอาทุกคนเอาละครับแสดงว่ามีเก้ามีหนึ่งมาบ่ห่วยเขามีบ่ละเฮ้ยเก้ากับหนึ่งเฮ้ยหนึ่งสี่นั่นเด้เอาผู้ใดแล้วสิมาเก้ากับหกนะคะปัญหาโลกแตกมีหกไม่ไปเก้าไม่ได้นะคะปัญหาปัญหาโลกแตกค่ะทุกคนเอาใครอยากวัดดวงวัดใจก็ลองดูเลขธูปนะคะเผื่อเจ้าที่เจ้าทางนะคะเมตตาสงสารเราเนาะเอาลองดูเด้อค่ะทุกคนเอาไปมาเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะกับแนวทางนะคะที่ทางช่องนำเสนอไปทุกแนวทางนะคะถ้าชอบนะคะแอดฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเข้ามาติดตามรับชมรับฟังได้เลยนะคะมาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะมาพูดคุยกันค่ะสัพเพเหระนะคะช่องนี้นะคะหาสาระก็เกือบมีนะคะ <laughs> สาระก็เกือบมีค่ะบางท่านอาจจะถูกใจบางท่านอาจจะไม่ถูกใจอ่าไม่เป็นไรนะคะทุกคนเราก็สู้ไปด้วยกันนี่แหละค่ะแท้คิชิจักจะมาตัวไหนนะคะอาทิตย์นี้แอดยกธงขาว <laughs> เมื่อยค่ะเพลียมากเลยอาทิตย์นี้ขอยกธงขาวอาทิตย์หน้าว่ากันใหม่โอ้ยแปลกๆหวยไทยสิออกเลยเฮ้ยเสาร์อาทิตย์นี้นะคะเตรียมรับแนวทางฉ่ำๆเลยนะคะกับรัฐบาลไทยนะคะแนวทางไหนที่ยังไม่ได้ลงเนาะอีหยังโน้นนั่นบาทเอาไม่สามก็สองเลยเฮ้ยงานนี้นะคะ ตัวไหนเนาะบาท โอ้เอ้ยแปลกจังเลยนะคะ แฟนแอดจับธูปอะ เลขไม่เคยซ้ำไม่ค่อยแบบว่าเหมือนกันนะคะทุกคน ถ้าเป็นแอดจับอะอยู่แต่แถวสองสามสี่อะไรประมาณนี้ <laughs> แปลกจังเลยนะคะ ทุกคนว่าสองหรือสามเนี่ย โอ้ยง่วงจะตายเพราะว่าสี่ข่อยอยู่ใส่เนาะบาดนี้ ลักลงลักด้วยก็บ่มีบ่ค่ะ <laughs> โอ้อากาศดีจัง โอ้เลขสองค่ะค่ะหรือเลขสาม แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นคุ้นเหมือนคนที่ ว่าไม่มีอะไร อ๋อเลขสองค่ะค่ะ สองแล้วนี่ถ้าสามก็โค้งไปนานแล้วนะ โอ้สวยงามพระรามแปดเลยค่ะ เก้าหนึ่งสองนะคะ ออกมาแล้วนะคะ เออจับได้ไม่เหมือนกันสักสักวันเนาะ โอ้แต่ถ้าแอดนี่จับซ้ำกันอยู่ในแถวนี้แล้วค่ะ โอ้เก่ามาแรง จะมีเก้ามีหนึ่งมีสองบ่ค่ะ เก้าหนึ่งสองนะคะ หกหนึ่งสอง เก้าศูนย์สอง หกศูนย์สอง แอดแปรแอดถ้าชอบแปรหนึ่งเป็นศูนย์นะคะทุกคน เก้า เก้าหนึ่งสองนะคะทุกคน หกหนึ่งสอง หกหกเก้าเก้า หนึ่งหนึ่งสองสองเจ็ดเจ็ด โอ้คือแปรได้หลายตัวเลย เอานี่แหละค่ะ เก้าหนึ่งสอง หกหนึ่งสองนะคะ เอาไปหมาเอาไปหิงเอาไปปังกันนะคะทุกคน มันจะเป็นเจ็ดสองได้ไหมนะคะ โอ้ยเอาแค่นี้ละค่ะ ลองดูนะคะ ใครที่จะใช้วิชาลับนะคะ <laughs> แปลงกันเอาเด้อค่ะ เก้าหนึ่งสองนะคะ ส่วนตัวแอดกับส่วนตัวน้อง <laughs> ก็สิแปลงเอาคือกันค่ะ โอ้งามถือใจอีซอยนักนะคะ โอ้เก้าหนึ่งสองทุกคนงามค่ะ เก้าหนึ่งสอง หกหนึ่งสองนะคะ โอ้ยงวดก่อนแอดก็ให้ตัวนี้เด้ ฟันฟันฟันนะคะ เก้าหนึ่งสอง หกหนึ่งสองนะคะ เก้าศูนย์สอง หกศูนย์สอง เปเอาเองค่ะ <laughs> เอานี่แหละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังยกช่องรวยรวยกันเด้อทุกคนนะคะ ขอให้มาตรงปกนะคะ อย่าตามตูดเราหลายเนาะ รวยรวยยกช่องเด้อสาธุสาธุสาธุมีโชคมีลาภร่วมกันสวัสดีค่ะ